สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior Pat Channel อีกรอบนะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ที่ลำลูกกานะครับมาลงชุมชนเป็นวันแรก ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อน3คน ที่พร้อมลงชุมชนมาก เดี๋ยวเราจะนัดเจอเพื่อนอีกกลุ่มนะครับ มีทั้งหมด7คนหรือ8วะ7มีทั้งหมด7คนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำงาน8:30 มีทั้งหมด8คนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลลำลูกกานะครับ ก็วันนี้กิจกรรมเยอะมากเลย เดี๋ยวรอติดตามดู
Maybe I can call you friend and lover. Maybe we can find a way to merge them. Maybe I can call you friend and lover.
เอ็มทำไมไม่ใส่เสื้อกาว ทำไมเสื้อ มีแต่คนรักเฟรม
เชื่อทำไมนิ้วชี้มันยาวกว่านิ้วโป้งวะ
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes.
ตอนนี้เราอยู่ในรถที่กว้างขวางนะครับ
เดี๋ยวพี่อายแทนโรงพยาบาล
พี่เต๋าแนะนำตัวหน่อย
แนะนำว่ายังไงบอก
ว่าพี่เป็นใคร
เป็นพี่แต๋วเป็นหัวหน้าศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลลำไทรค่ะ
แล้วมีหน้าที่อะไรบ้าง
พาน้องๆออก พาน้องๆนิสิตแพทย์ออกชุมชน
นี่กี่ตัวครับเนี่ย
นี่ตัวใหญ่ตัวพี่มัน อีดาวไปไหน ดาวจับไหนแล้วหาไม่เจอ
There's a world inside my head. I get lost in it from time to time. No one has a spare key, only one.
อธิบายหน่อยได้ป่ะว่าแบบอสมอาสาสมัครนี่ทำอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ออกตามหมู่บ้านช่วยประชาชนทุกอย่างแหละ คัดกรอง
แต่เหมือนแบบ
ความดัน
หน้าที่ตอนโควิดเปลี่ยนไปคือต้องแบบเอายามาให้ชาวบ้านใช่ไหม
ก็เดือนไหนหมอบอกไม่ต้องมาอสมไปเอานะ
ก็เป็นคนเอามาส่ง
อสมต้องไปเอามา
อ๋อเหมือนเราเคยมาลงชุมชนแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนแบบเริ่มปี4ใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเรามาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บตกว่ามีข้อมูลอะไรที่เราพลาดไหมแล้วก็อยากจะรู้ว่าเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดเริ่มแรกๆนะครับก็เราก็อยากจะรู้ว่าแบบโควิดส่งผลกระทบต่อ เศรษฐกิจเขาไหมหมายถึงแบบหน้าที่การงาน แล้วก็ วิธีการที่เขาสามารถไปโรงพยาบาล อันนี้ก็คือเขาจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ2คนนะไปตามแต่ละซอยอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาข้อมูลมา brainstorm กันหลังเที่ยง มะละกอ
เออนั่นแหละก็มีสองคนนั่นแหละอันนี้กับอาแหมว
หมาต้อนรับเราอย่างดี มันไม่กัดใช่ไหมพี่ สวัสดีครับ
นี่มา
ขออนุญาตโปรโมทร้านนะครับ <laughs> นอกจากเบาหวานมีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมครับ
เอาเลยเหรอ
แบบความดัน โรคหัวใจอะไรอย่างงี้มีไหมครับ
ความดันสูง
ตาก็ มองเห็นดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรเงี้ย
มีจุดเหมือนสมมติเรามองไปนี้มีจุดบอดตรงไหนไหมครับผม แล้วเดี๋ยวนี้คือ ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติไหมครับประมาณว่า
นอกจากชาปลายเท้าแล้วมีชาตามปลายมือด้วยไหมครับ
มัน จะชาแล้วก็เอามือกระแทก
นี่ขออนุญาตลงวิดีโอแต่ไม่เห็นหน้านะครับ ได้ใช่ไหมครับเมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงวะ <laughs> สภาพ หลักๆก็คือเราจะถามชาวบ้านนะครับ ว่าแบบเขามีแบบ วิธีการแก้ยังไง อย่างบ้านนี้ก็คือ ลูกคุณยายค่อนข้างใส่ใจนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเมนูอาหารใส่เกลือน้อยลงใส่น้ำตาลน้อยลงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วค่าน้ำตาลเขาก็ดีขึ้น ก็คือแบบเป็นตัวอย่างของชาวบ้านที่แบบใส่ใจนะครับ
โอ้ยลุงหน้าตาสดใสสวัสดีค่ะ
คุณลุงจะนอนตรงนี้เนาะแต่ว่าเราก็แบบติดต่ออสมติดต่ออะไรก็คือทำข้างบนให้คุณลุงใหม่ตอนนี้คุณลุงก็มีข้างบนอ่ะ ทำใหม่แล้วแต่ปัญหาตอนนี้คือบันไดไม้อ่ะที่แบบมันผุมาก
มันดูเสื่อมนะ
ใช่ครั้งที่แล้วคือ ไอ้ปั้นเนี่ย ปั้นมันล่อบันไดลุงมาแล้ว
character ใหม่
ทำอะไรไปปั้นก็ขึ้นไปดูข้างบนให้คุณลุงว่าจะ จัดที่นอนให้คุณลุงไงแต่พอขึ้นไปปุ๊บ ตอนแรกไม่เป็นไรแต่พอลงมาบันไดข้างนี้มันผุแล้วมันก็เลยหักไปนิดนึงคุณลุงขึ้นไปนอนได้
คือตอนนี้บ้านคุณลุงแกมีไม้ละเพื่อมาทำบันไดแต่ว่าต้องหาแบบผู้เชี่ยวชาญมาทำแล้วเดี๋ยวเราก็เหมือนเป็นแรงงานให้
ได้
ช่วย
ไปแล้วคุณลุง
พี่บอกว่าแปะเลขบัญชีไว้ตรงตาราง
ก็
แปะเลยบัญชี ขอบคุณมากครับลุงครัวเขา สวัสดีครับ ครับคราวที่แล้วซื้อจระเข้ไปอร่อยมาก
อ๋อจำได้
<laughs> ที่เป็นฝอยๆอ่ะชิม
อ๋อ
จนอิ่มเลย อ๋ออันนี้เกล็ดจระเข้เหรอครับ
จระเข้ที่
แต่เหมือนสังเกตได้ว่าบ้านนี้ค่อนข้างจัดการขยะดีนะครับ เหมือนบ้านอื่นเขาจะปล่อยลอยๆโอเคขอบคุณครับ
นี่จระเข้
อ๋อ
อันนี้ไก่
โอ้ยี่ห้อ
อันนี้ไก่ทุบ
ESK
อันนี้จระเข้อันนี้ไก่
อันนี้คือคุณป้ามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานอย่างเดียวครับ
เบาหวานค่ะ จ้ะ
ความดันหรือว่าไขมันมีไหมครับ
ก็ ไขมันเบาหวานความดันก็ไม่มี
จิ้งจก ล้อเล่นครับให้ดูจระเข้ เฮ้ยลอง นี่เขาขายด้วยนะเนี่ย อันนี้ขอใช้วิดีโอลงคลิป YouTube นะครับ
อ๋อ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ปกติพี่ผูกผมสีนี้มาเนี่ย
แล้วแต่ชอบ
ย้อนวัย <laughs> วัยรุ่น
วัยรุ่นอยู่เลย
รุ่นเท่าไหร่
รุ่นสี่
รุ่น40 <laughs> หยอกหยอก มะเขือนะครับคือบ้านนี้นอกจากจะทำหมูทุบทำอาหารสุนัขทำเนื้อจระเข้นะก็ยังปลูกมะเขือเพื่อเก็บไว้กินเอง ขายป่ะพี่
ขายแตงกวา
อ๋อขายแตงกวาด้วย แตงกวาลูกใหญ่ๆอยู่นู่น นี่นะครับ อันนี้คือหมูทุบเขาตากอยู่
บีบยาปื๊ดเลยทีเดียวเลย
มันไม่ปื๊ดเลยพี่ไปเลย
อยู่ห้องแอร์แล้วมันร้อนออกมานอนข้างนอก
จริงเปล่า
ดีครับ
นี่ครับ
เป็นไงป้าเกสรครบป่ะ
เออ work work โคตร work ปากกูอย่ามองหน้ากันไม่ติดนะเพื่อน ทำอะไรเพิ่มเติมจากคราวที่แล้ว
ก็ถามคำถามเพิ่มเติม เช่นแบบทำไมคิดยังไงกับเบาหวาน คิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร วิธีการรักษาอะไร ก็ได้แบบ แนวคิด ที่ไม่เคยรู้มาก่อน
เชดอ๋อแล้วก็มีที่แบบชอบคิดว่าแบบออกกำลังกายแล้วทั้งที่ตัวเองแบบแค่ทำงานบ้านเลย
ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่จริงไงมันไม่ใช่ ก็ต้องไปแบบปรับความเชื่อ
ยิ้มมาไหนดีใช่ไหม โอ้โห
ก็คือเราเน้นหาปัญหาใหญ่ๆไง แล้วพอเราเจาะเรื่องเบาหวานเนี้ยเราไม่ได้มีโอกาสลงชุมชนอีกรอบอย่าง แต่การที่แบบแม่งไม่ได้กินอะไรเลยเงี้ยเขาเลือกที่จะแบบ
ไอ้เฟม บ่ายโมงแล้ว ตื่น แล้วมานอนอะไรใต้เก้าอี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานต่อ
ไม่ให้กูไปเหรอฮะ อะไร ดึงเหรอ
ใครมันจะยกขึ้นวะ นะขึ้น โอ้โหหนักคน
ตลาดเก่าเสร็จแล้วปั๊บจะพาไปลงถ่ายหนัง พอต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวลงถ่ายหนังปิด นะครับ แล้วก็ไปโรงพักไปศาลเจ้า แล้วพอดีหลังจากนั้นก็แดดร่มพอดีเดี๋ยวก็จะพาไปที่โบสถ์100 ปี
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall.
มาจากไหนกันเนี่ย
อ๋อเป็นนักศึกษาแพทย์ปี4มศวครับ
ข้าวแมวพุ่งหน่อย
พอดีเขามีกิจกรรมวาเลนไทน์
อ๋อ
พอดีให้คน
เอ้ยเหมือนเกาหลีป่ะที่แบบ
ให้นักท่องเที่ยวมาเขียน
โอ้เขาผูกชื่อไว้แล้วเขาเลิกกันทำไง
นั่นมันเรื่องของเขา
ถ่ายทำละครอ๋อ มีเรื่องอะไรที่ผมพอรู้จักไหมแบบสมัยนี้
ลำยอง
อ๋อลำยองถ่ายที่นี่เหรอครับ
เจ้าพระยา
อ๋อเออใช่ผมคุ้นๆ ที่นุ่นวรนุชป่ะแสดง
กาตาล
เต็มกินหมดสั่งไข่ลวกเหรอตอนนี้นะกินไงอ่ะ
เต็มบอกจะกินตรงนี้
เข้าปาก
นะครับเป็นร้านกาแฟโบราณแห่งเดียวที่มีอายุเกิน100 ปีในจังหวัดปทุมธานี
เห็นถังตรงนี้ไหมถังสังกะสี
เวลาไฟ
อธิบายดิ
เวลาไฟไหม้เขาจะเอา ไม้อะมากระทุ้งให้ ถังพวกเนี้ยหล่นลงมา
อ๋อ
หล่นลงมามันจะเสียงดังแล้วคนจะได้ตื่น
อ๋อ
หนีทัน
ความรู้แน่น
เจ้าของไม่อยู่เราเข้ามาเรียบร้อย ขออนุญาต
เงินมะ
เงิน
เหรอ
เหมือนเขามีความเชื่อคนจีนชอบเงิน
ก็ อาชีพหลักก็คือค้าขาย
อืม
นี่คือชายอเล็กเซ่นี่คือผู้หญิง ส่วนตรงนั้นเป็นส้วมเวลาเรามาเยี่ยมคุกหรือเยี่ยมอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไปเยี่ยมคนในราชทัณฑ์อย่าเดินหน้าเข้าคุกเด็ดขาด
พอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งไม่มีใครรอกูเลยนะครับ เห็นว่า ตามไม่ทันนะครับ แก๊ง Fast and Furious
ลำไส้นะครับ ถ้าเห็นตรงนั้นไหม
ตรงไหน
ตรงนั้นคืออดัมกับอีฟครับ
ชัวร์ใช่เหรอ
ชัวร์
ชัวร์
อันนี้คืออดัมแอปเปิลครับ
ใช่ลูกกระเดือก
อีฟเขาจะกินแอปเปิล
อดัมจะกินแอปเปิลไม่ใช่เหรอแล้วอดัมแบบรีบ
แล้ว
อ๋ออีฟกินไปแล้ว
อีฟกินไปแล้วแล้วอดัมชวนอดัมมากิน แต่พระเจ้าไม่เห็นก่อนก็เลยติดคอ
ใช่ก็เลยเป็นอดัมแอปเปิล ประวัติศาสตร์มั่วนิ่ม เรื่องอะไร สารภาพบาปเรื่องเลย
ตดเมื่อกี้
อันนี้ใช่น้องชายเฟรมปะ
ชื่ออะไร
นี่เราอยู่ร้านสุกี้ ร้านผัดไทยสุคุณยาย
สุกี้อะไรนะ
ผัดไทยสุคุณยาย
ก็เดี๋ยวเรากินเสร็จนะครับ เราจะไปทำงาน present ใช่ปะ มึงอยู่ที่ตั้งนานแล้ว เอาเลย
ไม่ดัง
เจอยุงกัด อาจารย์รู้เลยเฟรม
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม ลำลูกกา25 พฤษภาคมก็คือเป็นการประชาคมที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เขาเป็นปัญหาของชุมชน เราจะช่วยกันได้ยังไงเขาคิดว่ายังไงให้เขาตอบมา
สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาแสดงละคร เราจะมาแสดงละครเพื่อสะท้อนว่าสิ่งที่เราได้รับคำตอบจากชาวบ้านเรื่องเบาหวานเนี่ยเป็นยังไงนะ เพื่อให้ชาวบ้านตระหนักแล้วก็เหมือนกับสอดแทรกความรู้เข้าไปนะ
ไม่มีใครใส่ใจฉันเลย นี่ฉันต้องกินอะไรบ้างเนี่ย น้ำหนักก็ไม่ลดลงเรื่อยน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆ
ไม่ทัน
มา วันนี้ผมดีใจมาก ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาแต่แล้วมาเยอะกว่าที่คาดนะครับ แล้วก็บรรลุจุดประสงค์ของที่ผมตั้งไว้ทุกข้อเลย
ขอเหมือนเดิมขอเหมือนเดิม
1 2 3โอเคเฮ้ ขอบคุณครับ เอาใหม่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเยี่ยมชุมชน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด
ไลค์ subscribe กดแชร์
อย่าลืมกด report ด้วยนะคะ
เช้านะครับบังเอิญว่าเราเจอจิมนะครับในสวน ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะเล่น chest workout นะครับ
เชื่อไหมครับ
จบ